สวัสดีจ้า วันนี้แม่แดงพามากินตำกระท้อนค่ะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง เผ็ดเทิงแซ่บจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ เป็นสีง่วงๆ อืมสุดยอด วันนี้แม่แดงบ่ได้กินให้เบิ่งอีกนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อกินนำกันจ้า <laughs> มายั่ว มายั่ว เอฟ ซี ไอง่วงตาสว่างเลยเปรี้ยวๆ มาเด้อจ้ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ เก่าใหม่จ้า แม่แดงขอขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณผู้เพิ่นมีน้ำใจหลายๆค่ะ มากดติดตามกดไลค์ให้แม่แดงเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจ้า มากินตำกระท้อนนำแม่แดงจ้า โดนแม่แดงสิตำแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ลูกสาวสิกินนำจ้ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้แม่แดงนำเด้อจ้าเด้อช่องน้อยๆของแม่แดงจ้า เพื่อสิถึงดาวนำเพิ่นเนาะจ้าเนาะ มีหมู่กินหลายๆคนก็สิแซ่บเนาะจ้ะ ก็สิแซ่บแรงกว่านี้นะตอนนี้ก็แซ่บอยู่จ้ะ แย่งกันกิน ลูกสาวก็บ่เข้ากล้องนำ จ้าก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะจ้าพี่น้องจ้า รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ